ครับ มาดูการกินหญ้าของแต่ละตัว นี่สงกรานต์ น้องเลน อันนู้นโตแล้ว 8-9 เดือนแล้ว ตัวนู้น น้องใหม่ กินลูกกิน ช่วงนี้ฝนไม่ตกนะครับ ไม่รู้จะได้กินไหมข้าว ก็เกี่ยวหญ้าตามคันนามาให้นะครับ มาให้เขา ตาน่ะเป็นมิตรหน่อย ตาน่ะเป็นมิตรหน่อย กิน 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 เดี๋ยวเราจะไปดูแม่ใหญ่ แม่ใหญ่ก็เอาเรื่องเลยนะครับ นู่นตรงต้นไม้นู่น นี่ครับ ตัวนี้ครับ เอาเรื่องเนี่ย ตัวเนี้ย ไม่รู้เป็นไร ถ้าผมเดินไปใกล้ๆ มันจะระแวงดาก เอาเรื่อง เอาเรื่อง กินลูกกิน กิน กินดิ มึงระแวงทำไมดากเนี่ย กิน กิน ไม่พอกินหรอกครับเนี่ย ที่กองอยู่ในหญ้าเนี่ย มาดูฝั่งนี้เขา สี่ตัว อ้าว กิน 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 ไอ้นั่น ไอ้นั่นตัวหาเรื่อง กินคนละฟาก นั่น นั่น หาเรื่องเขา นั่น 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 กินดิ หาเรื่องกัน กิน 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 มีเจ้าไนท์ครับ เจ้าไนท์ 7-8 เดือน 8-9 เดือนแล้วเหมือนกัน สูงเลยสะดือมาแล้วนะครับ เดี๋ยวคอกพัง ทำเป็นวันแล้วเนี่ย มาดูทุกตัวเลย การกิน นี่ ควายกินหญ้าอย่างนี้ ถ้ากินหญ้าดีๆ ก็น่าเลี้ยงนะครับ กินคำใหญ่ๆ เออ กินคำใหญ่ๆ ลูก ไม่ใช่ไผ่พงศธร ไม่ใช่อะไรนะ ที่กินคำใหญ่แล้ว มันหมดไวแล้วเจ้าของเขาจะไล่หนีนะ ไปกินก๋วยเตี๋ยวกันนะ ฮะ กิน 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 พากันกิน กินนะ พากันกิน ชอบดูตัวนี้กินครับ ตัวนี้ ตัวนี้กินเป็นตาอร่อย ม้วนเดียวจบเลย เอา ม้วนเดียวจบเลย ป๊าด ขี้กองบักใหญ่เลย พาไปดูคอกครับ นี่ครับ คอก ฝนตกมาเป็นอย่างนี้เลย นี่ ลุงเขาก็ขุดเอาขี้ควายออกไปกองเพื่อให้ทำเป็นปุ๋ย แต่ไม่ใช่แต่ขี้ควายนะครับ ว่าขุดเอาดินออกไปด้วย มันก็เลยเป็นสระอย่างนี้เลยนะครับ นี่ครับ จะท่วมหลังคาแล้วครับเนี่ย พอขึ้นมาอีกหน่อยก็ท่วมหลังคาแล้ว ครับ อัปเดตกันเป็นช่วงๆ นะครับ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ โอ้ย ประมาณ 1 งานนะครับ เนื้อที่ประมาณ 1 งาน ควาย 13 ตัว ปล่อยให้เขาวิ่งเล่นกันนะครับ นะครับ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันนะครับ ขอบคุณมากครับ